ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ โอ้โหเป็นปัญหาอีกอย่างนะครับของเกษตรกร ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผมนะครับก็มาอยู่สวนของลูกพี่แดงนะครับ นี่นะครับสวนที่เรามาถ่ายให้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดของลูกพี่แดงนะครับ บริเวณนี้ข้าวโพดค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็น้ำฝนก็ ทิ้งช่วงไปนานนะครับก็เลยทำให้ต้นข้าวโพดปีนี้ไม่ค่อยสวยเหมือนกับปีที่แล้วนะครับนี่จุดนี้ก็จะโล่งเลยนะครับนี่ครับต้นข้าวโพดค่อนข้างเตี้ยนะครับ ประมาณเอวของผมเองนะครับผมก็ส่วนสูงของผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านล่างนะครับ ก็จะดีหน่อยนะครับเป็นพื้นที่ที่ ดินนะครับก็จะชื้นกว่าด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลงไปไถไม่ได้นะครับ นี่ครับพามาดูสวนของ ลูกพี่แดง เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างนะครับ พาไปดู ปัญหาของ สวนของลูกพี่แดงนะครับ รอบๆตรงนี้ก็จะเป็น ป่าอนุรักษ์นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ได้ตั้งเป็นเขต วนอุทยานหรือยังนะครับก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างกันนะครับ นี่ครับลูกพี่แดง เดินลงไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ดูข้าวโพดของลูกพี่แดงนะครับ นี่ เมล็ดด้านในก็คงยัง ไม่แก่นะครับ นี่ครับพามาดูปัญหา ของเกษตรกรนะครับ ก็จะมีจำพวกสัตว์นะครับ ก็จะมา กินผลผลิตแบบนี้นะครับ ด้านในก็มีนะครับ นี่ อันนี้คือ เสียหายเลยนะครับ ถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็คงจะ ไม่สามารถ เก็บเกี่ยวได้นะครับเพราะว่า ฝักที่โดนหนูนะครับหรือว่า กระรอก ก็ บริเวณนี้ก็จะมี ไก่ป่าด้วยนะครับ โดนกัดแบบนี้นะครับทำให้เสียหาย ถึงจะกินไม่หมดนะครับถึง สัตว์หรือว่าหนูหรือว่ากระรอกอะไรจะกินไม่หมดนะครับ ก็จะเสียนะครับเพราะว่าระหว่างที่ ยังไม่แก่ดีนะครับ ก็จะโดนฝนนะครับฝน ทำให้เมล็ดด้านในนะครับ เน่าเสียขึ้นรานะครับแล้วก็งอก ทำให้เสียหายนะครับนี่ ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ โอ้โหเป็นปัญหาอีกอย่างนะครับของเกษตรกร สวนข้าวโพดนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ก็ติดกับ ป่าชุมชนนะครับ ก็จะเป็นธรรมดานะครับที่จะมี หนูหรือว่าสัตว์นะครับเข้ามากินผลผลิตแบบนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็พามาลุยด้านในนะครับตรงนี้ พามาชม ด้านในตรงนี้นะครับ นี่ ร่องรอยของ สัตว์นะครับหนูหรือว่าอะไรนะครับก็จะมากิน นี่ครับ เสียหายนะครับนี่ผลผลิต เสียหาย นี่ครับ นี่คือเสียหายหนักมากครับ มาดูด้านในตรงนี้นะครับ แต่ละปีแต่ละปีนี่ก็คือจะมีอุปสรรคแบบนี้นะครับมีปัญหาแบบนี้ ปีที่แล้วนะครับบริเวณนี้ ก็ ผลผลิตที่มาเก็บเกี่ยวนะครับ จะเหลือเป็นส่วนน้อยนะครับที่สามารถเก็บได้ อืม น้อยมากนะครับที่สามารถเก็บได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ออกมา ริมสวนนะครับข้างสวน พื้นที่ตรงนี้ เก็บได้ไม่เยอะแล้วนะครับปีที่แล้วปีนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างหนัก ส่วนมากก็จะเป็น พวกหนูนะครับ ที่มากิน ผลผลิตนะครับของเกษตรกร โอเคเดี๋ยวผม จะลงไปด้านล่างกันนะครับตอนนี้ก็ มาเอาผัก ที่เก็บ ได้เมื่อกี้นะครับ ส่วนหนึ่งไม่ได้บันทึกภาพเอาไว้ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูนะครับ น่าจะมีอีกนะครับสำหรับผัก ด้านล่าง นี่ เอาละครับตอนนี้ก็เดินมา แป๊บหนึ่งนะครับก็ นี่มาถึงบริเวณนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็น ถั่วนะครับที่ใจนะครับมา ปลูกเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ออก ผลนะครับ ไม่ออกผลผลิต อีกสักประมาณ ช่วงช่วง โน่นนะครับตอนเก็บเกี่ยวข้าวโพดโน่นนะครับถึงจะ ออกผลผลิตให้เรารับประทานนะครับ สำหรับถั่ว ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะครับจุดนี้ นี่ครับ จุดที่เราจะมา เก็บ นี่ครับยอด ฟักทองนะครับเพิ่ม อือฮึ โอเค ไม่ใช้มีดแล้วนะครับ เก็บมีด ใช้มือนี่แหละครับ นี่ครับยอดฟักทองนะครับ ยอดฟักทองแบบนี้เราจะเด็ดนะครับ เพื่อให้ ฟักทองนะครับได้แตกยอดออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้ ต้นฟักทองเองนะครับก็จะ แตกยอดออกมาเยอะขึ้นแล้วก็ ทำให้อนาคตนะครับ ฟักทองเองก็จะออกลูกฟักทองเยอะนะครับ นี่ นี่นะครับโอ้โห งามๆเลยครับ นี่ ช่วงนี้ฟักทองเองก็ยัง ไม่ออกลูกให้เราได้เก็บกินนะครับ น่าจะอีกสักช่วงหนึ่ง ถึงจะมีลูกให้เราได้เก็บกินนะครับ ช่วงนี้เราก็เด็ดยอดไปก่อน นี่นะครับยอด ก็ยังมีไม่เยอะนะครับเพราะว่า ยังออกไม่นาน ต่อไปก็จะแตะยอดเยอะขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูด้านล่างนะครับว่าจะมีอีกไหมนะครับ โอเค นี่ครับ ต้นนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ อืม นี่ก็ฝน ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ โอเค ได้เพิ่มอีกแค่ยอดเดียวนะครับ โอ้โหเกือบเกือบครับเกือบล้ม เดี๋ยวผมก็จะกลับไป ที่พักกระต๊อบแล้วนะครับ โอเค ได้เพิ่มมาไม่กี่ยอดนะครับ ฝนตกก่อน เดี๋ยวก็เอากลับไปรวมกับ ที่ เก็บไว้กระต๊อบนะครับ เมื่อกี้เก็บ โอเคตอนนี้ก็กลับมาถึงกระต๊อบแล้วนะครับ นี่ ยอดฟักทองอ่อนๆเดี๋ยวก็กลับไปแกงนะครับที่บ้าน เดี๋ยวผมจะตัดใบตอง มาห่อ ยอดฟักทองนะครับ ขออนุญาตทำการห่อแป๊บนะครับ โอเคนะครับนี่ครับ ห่อเรียบร้อย นี่ก็เอากลับบ้านได้นะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของ เรานะครับ อยู่กินแบบพอเพียงครับผม ปลูกผัก ริมสวนนะครับ โอเคครับตอนนี้ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ นี่ ได้ยอดฟักทองมาหนึ่งห่อ วันนี้ก็พามาดูข้าวโพดนะครับ แล้วก็ปัญหานะครับของข้าวโพด หนูหรือว่ากระรอก แล้วก็บางส่วนก็จะมีไก่ป่านะครับ จากป่า ก็เข้ามากินมา ทำลายนะครับ ผลผลิต สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ